นี่คืออุทยานหุ่นปั้นอาจารย์ซ่วน ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลท่าถ่าน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งปัจจุบันอยู่ในสภาพรกร้าง แต่ยังคงมีนักท่องเที่ยวบางส่วน เดินทางไปเที่ยวชมหุ่นปั้น โดยคลิปภาพเหล่านี้ถ่ายเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ภายในพื้นที่มีทางเดินเล็กๆ ในแนวป่ารกทึบ เส้นทางคดเคี้ยว ตลอดเส้นทางที่เดินผ่าน มีรูปปั้นตั้งเรียงรายสองข้างทาง รูปปั้นบางองค์ยังคงงดงามสมบูรณ์ดังเดิม ในขณะที่หลายองค์กลับเหลือเพียงโครงร่างที่บ่งบอกถึงงานปั้นซึ่งยังไม่เคยเสร็จสิ้น และถูกทิ้งไว้ให้ธรรมชาติกลืนกินทีละน้อย ผู้สื่อข่าวได้พบกับยายแป๊ดชาวบ้านที่มาช่วยเพื่อนนั่งขายพวงมาลัย และดอกไม้อยู่บริเวณทางเข้าอุทยาน โดยยายแป๊ดได้เล่าว่า เดิมทีเธอเป็นคนศรีราชา แต่มาอยู่ที่นี่เพราะแต่งงานกับชายหนุ่มคนในพื้นที่ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อส้วน นักบวชที่อยู่บริเวณนี้ ยายแป๊ดยังเล่าต่อว่า หุ่นที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ท่านอาจารย์ส้วนไม่ได้ปั้นเอง แต่เป็นคนกำหนดบอกให้ช่างทำตามที่ท่านกำหนดไว้ เมื่อมีการสร้างหุ่นและรูปเคารพต่างๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนต่อมาสถานที่แห่งนี้ชาวบ้านจึงเรียกกันว่า อุทยานหลวงพ่อส้วน
ท่านไม่ได้ปั้นนะมีคนรับจ้างทำ
อ๋อ
บางทีมาแต่ไกลๆมาค้างอยู่มาแต่โคราชมาแต่ไหนแล้วคนบ้านนี้ก็มีมั่งเขาก็ปั้นเขาก็เอาเงิน
ครับ อืม คือปั้น
แต่ท่านเป็นคนบอกให้ เขาทำโอ้ยแล้วก็ปั้นฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟอะไร บ้านอยู่ในป่าตรงเนี้ยแล้วตอนหลังเข้ามาปิดตรงนี้ไอ้ตรงที่ปิดมันก็เป็นคลองหลวงจากที่แรกไม่มีรักรูปปั้นอะไรมีบ้านอยู่หลังนึง
อืม อืม ครับ
บ้านนั้นหนอมอ่ะบางคนก็บอกถูกป้าบอกไม่ถูกก็กี่ร้อยองค์ก็ไม่รู้
อ๋ออืม
มันก็มีอีกข้างนอกนี่ก่อนนี้เยอะ
ปัจจุบันเนี้ย
แล้วมาอุ้ย
ลง
สองฝากข้างเนี่ยขายของหมดเลยนะกลางคืนหวยจะออกอ่ะ วุ้มที่สว่างนะถึงจะกลับคนอะไรต่ออะไรมากันตอนนี้อะไรไม่ค่อยมาตอนนี้ชักเงียบไปไงก็มาขอตามเจ้าแม่เจ้าแม่แฟน้อยเจ้าพ่อแฟใหญ่แล้วก็ลุงบี้ลุงบี้ชื่อจริงชื่อลำพันธ์แล้วก็มีกุมารพายเพชรที่เขาเรียกกุมารแดงกันเนี่ย
อ๋อ อืม อ๋อ
เขาได้กันไปนะแล้วเขาได้เขาก็ ที่เขาบนอะไรเขาก็มาแก้บนลุงบี้เป็นเสื้อผ้าเป็นขนมลุงบี้ก็เป็นเหล้าบุหรี่แล้วจะเป็นผ้าขม้าบางทีก็เสื้อเชิ้ตผ้าขม้าแล้วเจ้าแม่ก็ชุดบางทีเขาก็เอาชุดแบบคนเราเนี่ยใส่อ่ะ
อา
ไอ้ตรงที่กั้นนะมันก็ไม่ใช่ที่ของพ่ออีก เป็นของคลองหลวงเขา
อืม